อันนี้
เขาเขาจะก้อยเขา
เฮานี่อันอันกินน้ำลัง จะพาไปกินน้ำลังเลย ว่า จะพาไปกินน้ำลัง เอออดก่อน เออ ให้เพิ่นกินก่อน
ให้เพิ่น
เฮ็ดเวียกเด้
ให้เพิ่นกินก่อนเนาะ
แม่นแล้วเพิ่นเฮ็ดเวียก
เออกำลังกินข้าวกินน้ำพี่น้องโอ้น้องวีก็ได้ไปย่อไป
ใจบวงนะ
บ่
เฮ้ยพวกมันนี่พวกมันนี่เขากินหมดแล้วกินหมดแหละโอ้ย
เลยชอบเลยใช่ไหม ขี้ปลาบ่
โอ้ จะพูดพี่
คอยกับบ่ชื่อเด้อเนาะใหญ่มาแล้วยังจะบ่นี่
เดี๋ยว กำลังได้พี่น้องบัดนี้เนาะ
ย่อไปเรื่อยๆย่อไปเรื่อยๆพี่น้อง
ย่อข้าวย่อน้ำได้บ่ อ่าเฮ็ดกินหยังแล้วก็ได้
ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ช่วยกันช่วยกันหลายคนหลายคน
ไปเรื่อย ก็สลับไปสลับไปสลับมาเนี่ย
<laughs> สลับไปสลับมา หมดบ่
กินชะมีก่อน
ปลาหาโลเนาะ
ปลาหาโลก็กินชะมีก่อน เบิ่งเนาะ ก็มีน้ำด้วย
แน่ ไปกิน มีมีทำอะไรกินชำนาญเนาะ
เออกินไปก่อน
กินไปก่อน
ต้มน้ำต้มน้ำต้มมาดิ
ต้มเลือดแต่บ่
แยกกัน
แล้วนั่นน่ะถ้วยแล้ว
เออ เอาไปไปเอาไป เออเอาไป
นี่น้ำต้มนี่
ไป ไปมี
บ่วง
มีอะไร มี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 
ใช้บ่วงอ่ะ
หาบ่วง เด้อ
หาบ่วงยังไงเพิ่นเด้อย่อเนาะเอาแต่ถ้วยไป จะได้ว่าเพิ่นยกถ้วยโชว์ได้ เพิ่นยกถ้วยเบิ่งว่าเอาอีกแล้วอ่ะ เป็นยังคือยกถ้วย เออบ่วงกันเดียวว่ะ
มันคือยายแล้วบ่บ่วงหัน อ่า
ข้าข้าที่บุรีเอาข้าที่ให้
เรามีให้ให้เนาะ
เนี่ยกินข้าวก้อยเอามาเลยเออ
อะไร พอแล้วบ่
ยังอันนั้น
อันเฮา
เขาเขาจะก้อยเขาอ่ะ
เฮานี่อันอันกินน้ำหลัง อันจะพาไปกินน้ำหลังเด้อ ว่า จะพาไปกินน้ำหลัง เอออดก่อน เออให้เพิ่นกินก่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกเด้
ให้เพิ่น ให้เพิ่นกินก่อนเนาะ
แม่นแล้วเพิ่นเฮ็ดเวียกให้เพิ่นกินก่อน
เออเออ แม่น
เฮาแล้วกินน้ำหลัง
กินหลังมีหยังก็กินเฮาเนาะ
มีหยังก็กินไป
โดย
อยากบ่อยากก็อดเอาแน่เนาะกินก่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกเด้
แม่นั่นแหละจะกินข้าวเช้าแล้วบ่
ย่างเลย
จะบอกให้ข่อยหัวนะเลยนะ
บ่ไวบ่มามันเตงมันย่างบัดนี้
ข่อยก็ยังคือกันได้
ก็ยาก็ยาอดเอา
สิบโมงเลยสั่งหมดเลย
กี่โมงก็อดเอาแล้ว
อดอะไรก่อนเนาะ
ให้เพิ่นกินก่อนแหละ
ให้เพิ่นกินก่อนไม่ได้ก็ได้
ใครว่าบ่มีบ่วงเฮ้ยบ่วงเอิ้นไปทางบ่วง
เนาะ
แน่ มีแน่นอนบ่วง
บ่วงเนาะโอ้ย
เห็นบ่บ่วงแต่ยายแล้วเรียบร้อย จนเหลือหมดแล้ว
ใช่ขู่คนแล้วบ่ไปชวนชวนคนไปเลาะเบิ่งไง
ไป
เลาะเบิ่งแล้วคน อะไร
แทนบ่วงเนาะ
เออไปมีมุ้ยบ่วงก็ไปให้แล้วเนาะ
อันมีบ่วงแล้วบ่พี่น้อง อันมีบ่วงแล้วบ่
คนมีแล้ววะ
บ่วงบ่วงมีแล้วบ่ มีแล้วได้ล่ะ
มีแล้วบ่
นี่ได้มีแล้วบ่บ่วง
โอ้ ช่างพูดหาถามเลยช่างพูดเนาะ
เอาเด้อ
เพิ่นกำลังกินข้าวกินน้ำพี่น้องโอ้น้องวีก็ได้ไปย่อไป
อันนี้ใจบ่วงไหน
บ่
เฮ้ย พวกมันนี่พวกมัน ขี่เขากินหมดแล้วได้ กินหมดแหละโอ้
เอาแน่ช่างบ่วงเพิ่นว่า
ย
อันขี้ปลาบ่ เออบ่วง
โอ้ ช่างพูดพี่
คอยก็บอกชื่อเด้อเนาะ
อ่าบ่วง
ยายมาแล้วยังจะบ่นี่
เดี๋ยว
นี่เห็นบ่
ยังบ่คู่คนน่ะมันหลายเด้
ครูบ่ครูเอาอีก มีแน่นอนกู ไปเราพุ่นแล้ว
โอ้เลาะหาถามว่าเจ้าก็ได้
ไปรอ
ปานนั้นบ่
โอ้รอบุ
โอ้ตายพี่น้องเนาะช่างพูดชวนเลาะละบาทนี่
บวงพี่น้องมีแล้วบ่ เปิดแล้วเพิ่นว่า
มีแล้วบ่
เปิดแล้ว
เออมีระยะ
มีบวงบ่มีแล้วบ่ เดี๋ยวเรามีบ่วงเนาะรอข้าไป
จูนะ
บ่วงบ่วงบ่วง อาหารน้อยก็จับ
คอยน้องหลาบ่กล้ากันแล้วพี่น้องเลยเนาะผู้ใหญ่เพิ่นกิน จะพูดหาหาเสิร์ฟเลย
เสื้อบ่วงเลย
อืมเสิร์ฟบวง
มีบ่วงอะไรบ่มีแล้วบ่บ่วง
เออ ขัดเสิร์ฟไปกินนู่นบ่อยากเสิร์ฟแล้วเนาะ
อ่าทางไหนมีบ่วงแล้วบ่
มีได้มีได้ ก็มีเบิดแล้วไปพ่อวัน
ทางไหนทางไหนไปแล้วเนาะ กินน้ำ
น้ำในได้ลงเพิ่นเบิดบ่
เอาใส่น้ำมาแล้วเนาะกินหลายๆเอา
โดย
อาหารหน่อยกินน้ำแล้วหน่อยกินน้ำหลายๆ
โอ้ แนวมันละ เออแนวมันแนวมัน
หมดอะไร
หมดแล้วบ่บัดนี้
เออเจ้าใจบวงเลย
<laughs>
หาใจบวงเจ้าบ่เฮ็ดไปนี่มื้อนี้เจ้าเฮ็ดนี่มันให้บ่ช่วยอะไรมีบวงแล้วบ่
เอาไปยังบวกชุบยัง
อ๋อกระชูน้ำต้ม
น้ำส้มก็หมดแล้ว
ว้ากระชูไปแล้ว
ฮะ เจ้าภาพวะนี่
แมน
เออกระต้มมาไหม
อ๋ออาหารเจ้าภาพอ๋อ
ใจเต่า
โอ้
เด้อ
อาหารเจ้าภาพนี่หมายถึงว่า
บ่ถ้ากินเพิ่นยังสิเฮ็ดน้ำหลังอีก
ไว้ได้บวงแล้วบ่ยาว
เออ คิด
เอาไว้
คิดว่าอาหารด้านเจ้าภาพตัวนี้จะหรอกบ่แม่นว่าซะบ่แม่น
เมื่อแรกงวดนี่ละ
หมดแล้ว
เฮ็ดอีก
เฮ็ดใหม่
จะพาถ้ากินน้ำหลังเอาก็ได้
เออกำลังเฮ็ดอยู่เนาะผู้
น้ำนายน้อยกินแล้วเหนื่อยใจบวง
ใช่ล่ะจะคอยให้เจ้าประกูอะค่ะ เขาไม่ให้หมดนี่นะ
นี่
เออ
ยัง
ว่าชิแต่งก็ตกเอิญใช่
แน่แน่มันต้องเพนบ่
เออแต่งเพลงได้
จงแล้วบ่เราจะหารค่ะ
ยังแหละ แม่
เรียกกระตะบัดจัง แล้วตาเอาก่อน
นี่เพิ่นเฮ็ดกำลังเฮ็ดอยู่
เฮ็ด
เอาตัวนั้นเอาตัวนั้นมีมีมีต้องมีต้องมี
เออแต่งไหม
มีมีมี
เพลงอะไร แต่งเพลงแต่งอย่างไร
อะไรบางอันนี้มันดื้อไปทางมา
สอง
มันบ่มันหมวก
สองอะสองนี่มาสององค์บ่ ผู้บรรยายบ่ทันมาเนาะ
แต่งเพลงลง
เหยียบเจอกินยางได้บัตร
ลงวัดแล้วเนาะ
น้ำปลามาขนม
ลงวัด
เออ
มาไปสั่งมาใส่เจ้า
เออเอาคนมาหมอกมาบัตรมาใส่หลายๆ
เออใส่เบิดแล้วอะไรก็ได้
พระเจ้าเป็นผู้เฮ็ดเนาะ
แม่นะ
นี่ผู้เจ้าหยัง นี่ต้องการบวงไปจ่ายบวงเพิ่น
<laughs>
อาหารน้อยๆกินน้ำหลายๆ
เอาขนม ขนมน้ำเป๊ปซี่ไปสั่งมาใส่น้ำส้มยังค่ะ เขาได้คำถ้าชาไว้ สอง
แล้วก็ก็บ่นนี่
เรื่องเพลง
ไปบอกเบิ่งไปเลาะเบิ่งทีมงานวัยรุ่นกัน พี่น้อง กำลังอันเฮ็ดกินตักแดดอยู่ทางนี้ก็ได้ อ๋อ
ทำไมถ้วยเฮาวะง่ายไปเนาะ
โอ้ วัยรุ่นหมวกขาวอ๋อ <laughs> สบายดีน้องเท น้องเทเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้โต
ดำหม้อบ่ได้แล้ว
ไหนมา
และเนื้อปลาบ่เป็นนะบาทเนี่ย
บางพูดตัวนี้เนาะ
แกซื้อให้มันเนาะ
อืมเข่าแน่
อืม
แน่
เช่นเช่นอะไรดำตัวนี้ลาบคือเก่าบ่ หรือว่าอะไรฮะ
ต้ม
ต้ม
ต้องไว้แต่ว่า เป็นเดือนมันสั่ง
อืม
สั่งงานมาเขามีแล้ว
อาหารตามสั่งเนาะ
เอออาหารตามสั่งเมนเลย
อันนี้ยังว่าอาหารตามสั่ง ข้าวต้มน้ำพี่น้องเลย
เออกินขนมข่อยนะ กินขนมข่อยนะ ได้คุยอ่ะ หากินแน่ เจ้าไว้วินเตอร์ได้ ก็ไปก็ไปเน้นใหญ่ไปเป็นใครกันนะ
พอแล้ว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 
นี่มันใหญ่โพดอันนี้น่ะ
แล้วเว้ย
เออไปเที่ยวหน่อยๆเอาใหญ่ๆแน่
กำลังจะแต่งเพลนบ่ เพิ่นสิลงใส่บาทใส่บาทบ่ ลงจากบาทบ่พี่น้องลงเพลนเนาะ
ลงเพลเรา
โอ้มันสิเที่ยงละสิบโมงละ
จับเลย
มันหาหัวแล้ว
ปลาเขา
นี่ก็ได้แต่ไม่เลยตัวนั้น
เขาแต่งแต่งในภาพเลย
มันเปื่อน
เอาเลย เอาเลย นะ เราอยากกิน ตอนอยาก
เดี๋ยวตลาดบอกนะ เลยมาดิ
ให้ไป เดี๋ยว เอาเลยเอาของยาคูได้นี่ ของยาคูของยาคู
ของกูของกู
โอ้ อยากกินก่อนละบาทนี่
อันนี้มันประหยัดได้นะ
<laughs> บุญมา
เอาไหม เอาไหม
อยากกินน้ำหวานเลย โอ้ย
ไปเอามา
ไป
มีน้ำไหมเนาะ
โอ้ยัง
เอามากินลง
ไปเอาครับเอามากินได้อันหนึ่ง
เอามาแตงไปอยู่ตู้
ว่า
เอาไปล้างได้ป่ะเดี๋ยวเราเอาอันเดียว ล้างใหม่ล้างใหม่มัน นับด้วย
ไปล้างอ้อถ้วย
ใส่ต้มปลาเนี่ย
ยังยันเขาบอก โอ้ใครบอก ยังจับเลย ตอนนี้ยังยักยังยังไม่บอกเลย
กินเนาะ
ว่าผู้ผู้บอกเราเลยยังยังยัดบอก
ยังไม่ไหวบ่เนาะ จะไป ยันไปบ่
เรียนทุ่งเลย แก่เลย
ผมมันเห็นมันยืนยืนเก๊กเลย
ยอมยังแบบนี้
มานั่นน้ำยาตัวน่ะ เห็นบ่
อยากเอาแม่จะมาหายยังยืน
เห็นบ่น้ำยาตัว
โอ้ย เอากุ้งไก่มามาให้หน่อย
มา ใช่ใช่ระบบ
บ่เลยเนาะ
อืม
เค็มไปหน่อยนึงเด้อ
อืมเค็มนิดหน่อยหนึ่งเนาะโอ้ย
ถามถามผู้สิกิน
ไม่ต้องใส่เกลือนะ
อย่าให้เขาเห็นได้ล่ะเนาะ
ใส่แต่เกลือ
บ่แล้วยิ้มบ่เห็นได้นี่
นี่
เยอะกัน
ผู้สิกินได้นี่ผู้สิกิน
ไปกินบ่โอ้ต
นัว
แซ่บ อิ่มเลย แต่ท้องเอื้อมเลยดิ
เด้เอาอันเอาบ่วงให้แน่ไป
เอาไว้ใส่ถุงยางพวกเราต้องใส่ดอกคนเรา
อืม
กินกันเองเหรอ
อืม
เดี๋ยวทางนี้ก็ใส่อะไรเนาะ
อย่างเนาะใส่ของนาวคั่นเนาะอันน้ำข้าวมันออก แล้วก็ล้าง
ก้อยดิบบ่หรือก้อยชุบ
มีชุบได้
ดิบแล้วเนาะ
เอาน้ำมันลวกจังน้อย
บ่ดำครับ
บ่มี ก็ก็ตีนตีนตีน
คุณจะมาอะไร
ใจเย็นๆนะ
ขั้นอีกก้อนให้มันขาวครับ
แม่แต่เจ้าเย็น
พอแล้วนี่
เขา
พอบ่อ่าโอเคพอกับบ่
อย่าแต่มันชมมาแหละ
สมเสพสมนัว
พอแล้วพอเทพอแล้วแล้ว
นี่ก็เค็มแล้ว
พอ
จะนั่นก็เค็มแล้วเหรอวะ
เอาถุงยางมาถุงนึง
ยังสิขั้นบ่
พอแล้ว
บ่เอามาเราถุงยาง
ยังขั้นอีกอยู่แล้ว
มันแสบดอก
ยังไม่ยาอยู่
อยู่เนาะ
เจ็บมือแล้วมันนี่เนาะ
เอาถุงทำไมถุงยาง
ว่า
ใช่เด้ถูก
เนี่ยในเตียงนะ
มีงานเขาสิว่า
ยังยังไม่ยาอยู่เราเค็มไม่ได้ยัง
เค็มเลยเนาะ
เอาลงเลย
ใช่บ่แล้วนะบ่ดำ
ลงอีกพอมันสีขาวๆใส่เป็นเพชรดิ
อืมเผ็ดเผ็ดรสเออ
ใส่ละลายรส
ละลายเออเออพอพอ
เอาลงไปได้เนี่ย
กินก็เขากินต้องกิน
อันเบาหยอกเจ้าก็จะเอาเลย
กินเอากินดอก
กินกินก็เอากินบ่ต้องเกรงใจแล้วใส่รส
แค่นี้เราต้องใช้ในลาย
ใส่หลายแซ่บหลายเออพอ
เบิ่งผมแต่ละคนนี่แหละคิด
โอ้ สมชื่อก็ใส่หลายแซ่บหลายนี่เนาะ
เราพริก
เออคืออยู่ไปสิเนาะ
เออคอยว่ายังใส่วันนี้เลยตะกี้นะ
โยนมาให้ใส่เออมันยังแซ่บติ
ใส่เอามือลดเรามันจะแซ่บ
มันที่ขาดความเค็มเลย
กัดคำนัว
คืออยู่แล้วมัน
โน่หน่อยคนเนาะจักแซ่กับกระมังเขียวหน่อยนะ มันกี่ชุบเข้ากันอยู่บ่อัน
หน้าเข้าลงโต
อ๋อไม่ดำ
อ๋อหนัง มีน้ำได้
โอ้พอน้องไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ยันมันเข้า
หมู่บ้าน
เรียกกันหลายคน เราก็บ่ได้นิ่งดูดายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปุบปับปุบปับเนาะไปกัน
น้อยเด็ก
กำลังสิอ่า ก้อยปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเห็ดเห็ดตากแดดแล้วต้องกินก็ต้องกินตากแดดนะ
โอ้ย
แค่เว้ย
สูตรวิธีอันอีสานเนาะนี่ได้พี่น้องเอ้ยก้อยปลากันตากแดดกินก็ต้องกินตากแดดอีก
ครอบครัวบ่พอมัน โกลาคีนะ กินโอคีได้ถูก
กินมุก กินเบิดขี้ตะกี้ทั้งกู
ขี้ปลา
มุกเอา
มุกเอา
มุกเอาบ่
แซ่บนะ
โอ้
โอ้หอมครับน้อง
ไหวสุดยอดแล้วเนาะหวาน
ปลายังหอมแล้วไหม
แซ่บแล้วบ่ส่งเห็ดจำเนาะบ่ดำบ่บ่แซ่บก็แซ่บแล้วล่ะว่าข่อยอยากเข้าแล้วล่ะว่า
จากมองเลยนะ
บ่แซ่บแน่ขอบ่เห็นจะเทื่อนี่
คิดกันทำไม
โอ้ยสิบโมง
น่าเห็นไหม
สิบโมงแล้ว
ยาแต่บ่เพชร
หากินยากที่นี่ยากเลย
อยากอีกอยากอีก
ข่อยยังบ่ทันกินข้าวเช้าเลยได้ข่อยนี่
เริ่มดัก
สิบโมงไงบ่ทันแตะข้าวเช้าเลยนี่
เรากินเลยยังไม่อยากช่องบอหนึ่งโมง
อันนั้นแม่ใส่ครบบ่ดูนี่
นี่นะ
ว่าท่านนะยังเกลือ
เอาเลยครบปึ๊ดปะยังเกลือ เอาเกลือลงที่เขายังบ่ทันใส่เนาะ
อืม
นะความมันเค็มแล้วนะ
อืม
เจ้าบ่ซีมาก่อนบ่ซะ
อืมมันมีชีสเลย
ชิมก่อนเลย ไฟไฟจะเป็นคนชิมก่อน
บ่เฮ็ดเฮ็ดอะไรก็ซิกแล้วบัดพูนขึ้นเลยถ้วยถาโต้ข้างหลัง
เนาะ
แบบคิดดีๆ
ก้อยป่าลอยฟ้า <laughs> ก้อยป่าลอยฟ้าพี่น้องเอาลองดู
เป็นไง ดีนะ
มันก็เกลือ
ฮะ
ฮะ
แม่นั่น
เผ็ดเนาะ
เผ็ด
รสชาติคือเผ็ดจริงจัง
จากนี่คือ
ชิมดูน้องจ้อย มาชมเออชิมชิมชิมน้องจ้อยชิมชิม
ซีเบิ่ง
ชิมมึงดู
ถ้าเจ้าเห็น
บอกให้ชิมมานะ
ถ้าเจ้าเห็นตอนอยู่ก่อนครับเจ้าบ่กล้ากินน้ำ
เออน่ะ
บ่บ่ได้เห็นหยังดอกใส่ถุงมืออย่างดีสำคัญนะ
บ่ บ่มีหยัง แน่ถุงมืออย่างดีน้องจ้อยลองชิมมึงดู
อ่าลองซีเบิ่ง
กินเนาะแซ่บบ่
เออ
เด้อ
บ่แซ่บมาตืมเครื่องเลยนี่
ปกติมันสิเค็มอยู่แล้วปกตินะตามเบิ่ง
โอ้ย ลองเบิ่ง
คันเค็มนะถือแล้วคันเค็มนะ
อ๋อตัวแซ่บบ่น้องจ้อย
ไปได้
ฮะ
ดีบ่ได้เค็ม
ฟรีบ่บ่ได้เค็มบ่
บ่ได้เค็มเออแสดงว่าบ่ได้ออกจากมือเนาะ
โอ้ แสดงว่านัวอีหลีอยู่เนาะอ๋อแซ่บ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 
ปลารสชาติเผ็ด
เอาเอาดีๆแล้วเอาคันพอดีเลยกันกินเลยแล้ว เยอะบ่ เฮ้ย
ยังยังยังเข่า
เออ
ยังเข้าไว้ไปเฮาเข้าบ่กิน
ยังเข่า
โอ้ผักคนมีได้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  พักมาเลยพักพัก
ไปพี่น้องโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ เอาน้องหลาวจะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวขอตัวหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะ อ่าโอ้ยกินอยู่ดีแล้วเนาะ แล้วนี่แหล้วพี่น้องมันจะแซ่บ ไปสิจบคลิปอยู่เลยเนาะโอ้ย
ได้ครับ
เอาก็ตั้งกล้องกินข้าวก่อนได้จ้ะกันว่าอย่างนั้นนะ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน ซีเพิ่นเบิ่งก่อนวิถีอีสานเฮา
เนาะ นี่
กินจังไดเฮ็ดจังไดเนาะ
คำแรก
เอาแต่ผ้าเป่ามา
พูดน้องจอยนี่ไปเอาอยู่
อื
มานะบีเขาเด้อบีเด้อเยอะเด้อ
ม พี่น้องเนาะ ต้องใส่มือเลยเนาะบ่ใส่มือมันบ่แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
บ่ใส่ได้บวง
บ่ใส่บ่วง
เฮ็ดเฮ็ดคำตะโตสิโลดนี่
อืม
มันจังไรอันใหญ่
ใครทอดเนี่ย
แล้ว อืม
เขายังไปกินไม่ได้เหรอ
ตัวหอม
แซ่บ
ไปไปบอกเขาไหม
หวานจ้อยเลย
ถามเขา
เค็ม
ชิมบ่
จากที่เคยไปหาคนหน่อยมันเจอเขายังยังยังกิน แบ่งเอาไปนู้
บอกเลยเค็มบอกเลยอ่ะ บอกเฮาเลยเค็ม
มันยังไม่เปื่อย
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเนาะ
อยากอยากโม